คุณมาที่นี่ทำไม
ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณปรมินทร์ครับ
คุยเรื่องอะไร เธอรู้เรื่องในปรินด้วยเหรอ
ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่วิ แววรู้จักแต่ปิ้นดี เห็นแกมาตั้งแต่เด็กๆ แกไม่ใช่คนที่เลวอย่างที่พวกเราคิดนะคะ
แต่ก็ทำร้ายลูกสาวพี่ จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนเลวได้ยังไง
แววเพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้น เยมิตา โดนเพื่อนวางยาค่ะ
วางยา
ครับ เพื่อนในกลุ่มของเธอวางยาเธอ มีตาเมามากก่อนที่จะ มาเจอผม แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเพื่อนเธอทั้งหมด เพราะถ้าผมมีสติยั้งคิดมากพอ มันก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้น ผมมากราบขอโทษ กับความผิดที่ผมทำลงไป คุณจะลงโทษผมยังไงก็ได้ และผมมาขอโอกาสที่จะแก้ตัว
แก้ตัว คุณหมายความว่ายังไง ยังมีอะไรที่คุณจะทำเพื่อแก้ตัวได้อีกอย่างนั้นเหรอ
ผมรู้ว่าผมกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ผมสามารถรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมทำลงไปได้ ผมจะขอมิตาแต่งงานครับ